ขวัญขอปิดตำนานบ้านเบี้ยวอวดลุคสวยสะใจหน้าเป๊ะจริงไม่มีรีทัช นางเอกสาวหน้าบาร์บี้ขวัญอุสามณีไวทยานนท์ช่วงหนึ่งแต่งรูปหนักมากจนโดนจับโป๊ะจนหลายคนเรียกเธอว่าขวัญบ้านเบี้ยว แต่ขณะเดียวกันชาวเน็ตที่เคยเห็นเคยเจอตัวจริงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าตัวเล็กสวยมากๆสวยกว่าในรูปล่าสุดสาวขวัญก็ได้โพสต์สวยฉลองเทศกาลคริสต์มาสพร้อมแคปชั่นโดนใจว่า Merry Christmas ขวัญรัก Photoshop ค้าปีหน้าจะแต่งให้เก่งกว่านี้อีกแต่เซตนี้ No filter นะจ๊ะเพราะทีมเรา Rich at Chat Makeup at Sugasman at แชมป์โรยไทยหน้าจริง No Retouch เซฟเก็บกันไว้ทุกคนจะสวยบาดจิตบาดใจแค่ไหนลองไปชมภาพกันดีกว่าค่ะ